สุจิตาแก้วทองมาพบคุณหมอนะคะ เกี่ยวกับนิ้วล็อกค่ะ อาการที่เป็นนะคะ เริ่มแรกคือนิ้วจะรู้สึกตึงๆอะค่ะ แต่ว่าอันนี้เป็นระยะที่สามถึงสี่แล้ว ที่เป็นก็คือนิ้วเนี้ยค่ะ คือแบบมันมันจะทรมานมาก ก็เสิร์ชหาข้อมูลพอดีพบเพจของโรงพยาบาลเกี่ยวกับคุณหมอนรฤทธิ์ว่าคุณหมอท่านเก่ง ก็เลยมารักษาที่นี่แล้วเราคิดว่ามันน่าสนใจกว่าการผ่าตัด เพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องเปิดแผล ไม่มีการเย็บ เนี่ยแบบนิ้วเนี้ยค่ะ เคยผ่าตัดแล้วมันจะออกมาไม่สวย ตอนที่ผ่าตัดนี่จะต้องไปพบแพทย์แล้วแบบการใช้งานมันจะแบบช้าค่ะ มันจะไม่รวดเร็วเหมือนการสะกิดนิ้ว ใช้เวลาเพียงห้านาที
การรักษาโรคนิ้วล็อกนะครับ ก็คือการใช้อัลตราซาวด์ดูแล้วก็ใช้เข็มเข้าไปสะกิดหรือเข้าไปตัดไอตัวปลอก หุ้มเส้นเอ็น แล้วก็มีแผลเท่ารูเข็ม
พอหลังจากครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็สามารถโดนน้ำได้ แต่ตอนนี้ก็โอเคนะคะ ก็สามารถใช้งานปกติไม่สะดุดไม่อะไรแล้ว
ซึ่งหลังจากที่รับการรักษาไปแล้วหนึ่งสัปดาห์ การใช้งานโดยทั่วไปก็คือใช้ได้ประมาณสัก เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
ครบ สอง เดือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ถ้าใครเป็นอยู่นะคะ ระยะที่หนึ่งอะค่ะ เรามาปรึกษาคุณหมอดูก่อนนะคะ มันจะมีแบ่งเป็นระยะระยะจนถึงระยะที่สามสี่เป็นมากแล้ว ต้องผ่า คุณหมอจะฉีดยาชาใช้เวลาไม่นานมาก เชื่อมั่น และวางใจโรงพยาบาลและคุณหมอได้ค่ะ ใช้วิธีสะกิด อาการจะไม่เจ็บปวดทรมานเหมือนที่เราเป็นเป็นนะคะ ประทับใจเรื่องเวลาและเรื่องการใช้งานใช้ไม่นาน คุณหมอน่ารัก โรงพยาบาลเวชธานีนี่ก็โอเคค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดสาระดีๆของโรงพยาบาลเวชธานี อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้านล่าง และกดกระดิ่งพวกเราด้วยนะคะ